สวัสดีครับ อยู่กับ TGG นะครับ วันนี้เรามา Unbox ปืนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ปืนของเล่นเรากล่องเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับผม ก็คือนะเต็มครึ่งโต๊ะจะเต็มโต๊ะไปแล้วนะครับผม ตัวนี้ใหญ่มากนะครับผมเห็นชื่อรุ่นอยู่แล้วนะครับ หน้ากล่องเขียน AA สิบสอง นะครับผมเผื่อใครไม่รู้จัก AA สิบสอง นะครับ เอ สิบสอง เนี่ยเป็นลูกซองออโต้เพียงไม่กี่รุ่นบนโลกนี้เองนะครับผมที่ที่แบบว่าทำงานแบบ full automatic ได้อ่ะส่วนหน้าตาจะเป็นยังไงเราเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับผมกล่องก็ค่อนข้างจริงๆกล่องสวยนะ แต่ว่าจากจีนนะครับผมก็เยินหน่อย <laughs> นะมันมันก็เสียดายนิดนึงไม่เป็นไรแต่เป็นกล่องกระดาษธรรมดาครับไม่ใช่เป็นกล่องเคลือบอะไรก็ไม่ได้เสียดายมากแค่มีลายสวยดี เปิดเลยนะครับผมเปิดเลยโอ้โหเปิดมานะครับผมเต็มกล่องเลยนะครับ เจอกับโฟมก่อนเลยอ่ะโฟมไปโฟมไปนะโฟมอีกแล้วนะโฟมอีกแล้วนะโอเคครับผมอ่ามาอยู่กับ AA สิบสอง นะครับผมหน้าตาสวยงามมากเลยนะหูยดำด้านหูดำด้านสวยมาก <laughs> มันเป็นผิวแบบว่ามันเป็นผิวที่แบบดำด้านที่แบบเรียบสวยเลยครับผมนะเป็นแบบใครนึกไม่ออกอาจจะแบบว่าเผื่อใครมีอาจจะแบบอ่าเหมือนคล้ายๆเหมือนบิงเฟิงของ บี เก้าสิบ อะครับที่มันเป็นตัวตัวซีรีส์แรกอะที่มันผิวมันจะด้านๆแล้วก็แบบว่าเนียนๆนะโอ้ยสวยมากเลยนะสวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวขอขอมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับก็ เอ สิบสอง นะครับออกมาแล้วโอ้โหสวยมากเลยโอ้แต่ว่ารอยมันแอบเปื้อนง่ายอยู่เหมือนกันนะนะผิวแบบนี้มันก็จะเปื้อนง่ายหน่อยนะครับก็ต้องคอยหมั่นเช็ดหน่อยนะครับโอเคนะก็เรามาอยู่กับตัวปืนนะครับผมเรามี magazine นะครับ magazine อันเบลเลอร์เลยนะครับผม magazine นะโอเคแล้วก็มีอ่าเมื่อกี้เห็นอยู่มีปากกระบอกปืนนะครับเหมือนจะต้องเกลียวเข้าไปก่อนนะครับผมลองเกลียวเลยนะอ่าไม่มีอะไรมากครับอันนี้เกลียวเข้าปกตินะเขาแยกออกมาเพราะว่ามันคงยื่นเลยกล่องไปอ่ะอ๋อเสียงอีดัด <laughs> ใคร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 เสียวฟันกับไอเสียงขูดสแตนเลสนี่คือบอกเลยว่าทรมานแน่นอนนะปากกระบอกปืนนะครับผมโอเคนะ magazine ก็มันจะเป็นรางแบบใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผมอ่าใส่เข้าไปในรางนะโอเคนะครับผมขอดูนิดนึงนะโอ้โหสวยจริงๆนะครับสวยมากจริงนะดูโอ้โหเป็นไงลูกซองนะครับผมอ่าตัวนี้มีมีปุ่มปรับโหมดด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอ่ะโอเคเราได้ปลอกกระสุนมานะครับผมทั้งหมดสิบ สิบห้า ยี่สิบปลอกนะครับผมได้มายี่สิบปลอกนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าทำไมถึงได้ยี่สิบปลอกนะครับผมแล้วก็ได้กระสุนโฟมมานะครับอันนี้เป็นกระสุนโฟมแบบหัวหัวอ่าครึ่งนะเป็นแบบ half length นะครับก็ได้มาทั้งแบบหัวตัดกับหัวจุ๊บเลยนะครับผมจริงๆได้มาเหมือนเอ๊ะเหมือนมีกล่องไหมเหรอเออนี่ไงออกมาไม่ครบนั่นเองนะครับอ่ะได้เหมือนกันมานะครับสองอันนะขอเก็บกล่องก่อนกล่องมันใหญ่นะครับมันมันเกะกะนิดนึงอ่ะขอลงเลยได้ไหม อ่ะจะได้พื้นที่หน่อยนะครับผมโอเคเรามีแบตเตอรี่นะครับผมเราก็มีสายชาร์จนะก็แบตเตอรี่ก็แน่นอนนะครับเพราะว่าปืนเป็นปืนไฟฟ้านะครับผมเป็น automatic นะครับมันก็เลยต้องใช้ไฟฟ้าประเภทของตัวนี้นะครับก็เป็นปืนยิงโฟมนะครับเป็นอ่าเกรดลูกซองนะครับใช้กระสุนลูกซองนะครับผมแล้วก็เป็นไฟฟ้านะครับผมอ่าแต่การยิงมันก็ไม่ได้เป็นลูกซองอะไรหรอกมันก็เป็นยิงใส่ปลอกคัดปลอกธรรมดานะครับก็ยิงกระสุน Nerf นะทีละลูกนะโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันสิโอ้วัสดุวัสดุนี่คือมีโลหะเยอะแต่สีเทานี่โลหะหมดเลยนะครับ สีเทานี่โลหะหมดเลยนะเนี่ย นะสีดำเป็นไนลอนนะครับแล้วก็เป็นไนลอนแบบสวยสวยกิ๊บเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่า อืม อ่าโอเค นะครับผมขึ้นลำนะครับขึ้นลำเดี๋ยวต้องลองถอดแม็กดู อ่ะโอเคนะเหมือนจะขึ้นลำยิง เหมือนจะขึ้นลำแล้วมันก็จะดีดเองเลยนะครับผมตัวนี้ก็ อ่าขั้นตอนแปลกๆนะครับเดี๋ยวงงนะก็ค่อนข้างเอ่อยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องทำแข็งขนาดนี้นะครับแข็งมากนะแข็งมากสปริงน่าจะแข็งมากๆเลยนะครับผมดูแล้วนะอ่ะโอเคเรามาลองใส่แบตเตอรี่กันดูดีกว่านะแบตเตอรี่อยู่ข้างหลังนะครับผมอ่าอันนี้น่าจะดันขึ้นหรือเปล่ามีปุ่มอยู่อ่าเห็นแล้วโอเคมีปุ่มดันขึ้นนะครับแล้วก็ดึงตูดออกมาอย่างนี้อ่าโอเคครับใส่แบตเข้าไปเลยแบตเป็นหัวทามิยาตัวใหญ่นะครับผม อ่าแบตเป็นหัวทามิยานะครับผมก็ใส่เข้าไปได้เลยนะแล้วก็ข้างในมีอะไรไม่ดูสิอ่ามีช่องเก็บแบตอยู่นะครับผมอ่านี่ใส่ช่องเก็บแบตเข้าไปพอดีเลยนะครับแล้วก็กดสายเข้าไปนิดนึงนะ ก็ปิดฝานะครับปิดฝาอ่าสายระวังข้างบนนะเพราะตัวนี้มันมีตัวล็อกข้างบนอยู่นะครับ สายเอาลงมาข้างล่างหน่อยอ่ะอันนี้มันมีตัวเกลียวล็อกข้างบนอย่างนี้อยู่อ่าเดี๋ยวมันชนกันนะครับแล้วก็ แล้วก็ปิดขึ้นกึ๊บเข้าไปอ่าเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะอ่ายิงไม่ออกนะครับผมยิงไม่ออกนะอ่ะยิงไม่ออกนะเพราะว่าตัวนี้ต้องเปิดฝาคัดปอกก่อนนะครับผมต้องเปิดฝาคัดปอกก่อนอย่างนี้อย่างนี้นะครับ อ่าถึงจะยิงได้นะ แล้วเวลาเราดิดเราเวลาเราปลดแม็กเนี่ยตรงนี้ปลดแม็กนะเวลาเราปลดแม็กเนี่ยฝาคัดปอกมันจะปิดเองนะนี่ก็จะยิงไม่ออกแล้วนะครับใส่แม็กเข้าไปนะก็ขึ้นลำทีนึงก็ได้นะ อ่า นะมันก็จะยิงหูเสียงดังโคตรนะเสียงโคตรดังนะครับเสียงโคตรดังนะครับผมอ่ะมาดู magazine กันหน่อยนะครับผม magazine เนี่ยก็เป็นไนลอนนะเนื้อเดียวเอ่อ ไนลอนหรือ เอ บี เอส วะเหมือนเหมือนไนลอนนะแต่ก็เป็นไนลอนที่คนละวัสดุครับกระจอกกว่าหน่อยนึงนะกระจอกกว่าหรือไม่เขาก็ปิดผิวคนละแบบบอกไม่ถูกนะแต่มันดีกว่า เอ บี เอส อ่ะมันไม่เหมือน เอ บี เอส อ่ะนะแต่ผักกระปอกแต่ว่าไอตัวปอกเนี่ย เอ บี เอส แน่นอนนะมาดูกันว่าใส่ได้กี่ลูกนะครับหนึ่งนะครับ สองนะครับผม สามนะ สามนะเอ้ย double stack ด้วยว่ะ double stack ด้วยครับผมอ่าสี่ครับผม ห้าครับหกนะ เจ็ด แปด เก้านะครับสิบเลยนะครับสิบ สิบอันนะครับหมดเลยนะอ่ะได้สิบอันจริงเพราะกดลงได้แค่นี้แล้วนะครับเป็น double stack single feed นะครับผมก็เลยจุได้เยอะหน่อยนะครับสิบนัดเลยนะครับสิบนัดเลยโอ้โหเป็นไงใส่เข้าไปอือหือนะตัวนี้นะครับคือเจ้าพ่อแห่งลูกซองจริงๆนะครับผมอ่ะยิงไม่ออกนะครับลองเปิดฝาดูตัวนี้นะครับแล้วก็ยิงนะครับผม นี่ดีดออกมานะครับผม ดีดออกมา อ่าโอเค นี่เป็น semi นะครับอ่าก็ว่ากดค้างไม่ไป อ่า อ่าดูยังไง โอ้โห เสียงกิ้ง คือ <laughs> เสียงกิ้งกระจุยกระจาย เดี๋ยวเก็บปลอกแป๊บนึงครับผม อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้ถอดออกมา ลองดูนะครับว่าโอเค แล้ว เมื่อกี้ยิงออกไปห้าปลอกแล้วนะ ก็หก เจ็ด แปด เก้านะครับ แล้วก็เมื่อกี้เหลือค้างอยู่อันหนึ่งนะ อาจจะต้องดึงเองได้หรือเปล่า อ่า ดึงเองได้นะครับ โอเค อ่ะพอถอดแม็กก็ยิงไม่ออกแล้วนะครับ ตัวนี้มันเหมือนลูกสูบมันอ่ะ มันไม่เหมือนกับการที่ไปง้างสปริงข้างหลังค้างไว้อะคือมันดึงปุ๊บมันปล่อยเลยนะครับ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราดึงดึงคันล้างถอยหลังเนี่ย มันจะเป็นการยิงเลยนะครับ มันเหมือน slam fire ตลอดเวลานะครับ เนี่ย มันเหมือน slam fire ตลอดเวลานะครับผม ฉะนั้น ฉะนั้นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าดึงมากแล้วกัน ผมว่าเดี๋ยวมันจะเสียเร็วนะ กลัวเสียเร็วจังเลย แล้วเสียง เสียงคืออย่างดังนะครับผม อย่างดังทำให้ เอ่อ รู้สึกว่า ดังเกิน <laughs> นะ คือสปริงอาจจะแรงอะผมลองดูว่ามันแรงไหมนะ อ่ะ โอเค ขยับนิดนึงนะ อ่ะ ถ้าใครสังเกตนะครับผม ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ มันจะมีกล่องปริศนาอยู่กล่องหนึ่งตรงนี้นะครับผม กล่องตัวนี้นะครับ มันจะคืออะไรนะครับ ถ้าเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ อ่ะ อย่าบอกนะ อ่ะ ใครเดาได้บ้างครับ คอมเมนต์ไว้หน่อยครับ ก่อนเปิดนะครับผมว่ากล่องนี้มันควรจะเป็นอะไรนะครับผม อ่ะ สาม สอง หนึ่งนะครับ หมดเวลานะครับ เปิดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือ แม็กเสริมของ AA สิบสอง นั่นเองนะครับผม โอ้โห นะ ขอเก็บกล่องอีกนะครับ กล่องนะ กล่องใหญ่ๆนะ ตัวนี้นะครับก็คือแม็กกลมของ AA สิบสอง นั่นเองนะครับผม นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงให้ปลอกมา ยี่สิบ ปลอกนะครับผม จริงๆตัวนี้มันเป็น option เสริมนะ ถ้าใครซื้ออ่าชุด standard นะครับ จะได้แม็กแท่งแบบนี้มานะครับ จะได้แม็กเป็นแม็ก box magazine นะครับตัวนี้นะครับผมจุ สิบ นัดนะครับผม แต่ถ้าใครสั่งซื้อเสริมนะครับ เลือกตัวเลือกเสริมก็จะได้โหนี่ก็ผิวเดียวกันเลย สวยมากนะครับ แต่รอยเยอะนิดนึงนะครับ มันผิวแบบนี้มันรอยเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวต้องให้ผ้ามาเช็ดนะครับ อันนี้รอยจากโรงงานนะเต็มไปหมดเลยนะ อ่ะ ตัวนี้กี่นัดไม่รู้แหละ เรามาลองดูกันนะครับผมว่าได้กี่นัดนะ มันเกินสิบแน่นอนแหละ แต่ถึงยี่สิบเปล่าไม่รู้นะ เริ่มเลยนะครับ เริ่มเลย ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผม ใส่เข้าไป อ่า ต้องกดลงไปก่อน ใส่เข้าไปจึ๊บ อ่า นี่ ก็เป็น single feed เหมือนเดิมนะครับ แต่กดลงไปอย่างนี้ มันก็จะหมุนไปข้างๆนะ อ่า มันก็จะหมุนไปข้างๆแทน นะครับผม นี่ดูนะ หมุนมาแล้วนะครับ อ่า โห ตัวนี้ unbox กันอย่างมันนะครับผม unbox อย่างมันเลยนะ เล่นจริงจะมันขนาดไหนเนี่ย แล้วคือ แล้วคือ เอ สิบสอง ไงนะ ถ้าใครคุ้นๆ ถ้าใครคุ้นๆหน้าตานะครับ มันก็จะมาอยู่ใน มันก็จะมีอยู่ในเรื่องไอ้นี่นะ ไอ้ Expendable นะ นะ คนที่เป็นไอ้ Terry Crews อะครับ คนที่เล่นด้วย Terry Crews อะ เขาเล่นลูกซองตัวเนี้ยนะ ที่ยิงในในถ้ำแล้วก็แบบกระจุยกระจายเลยนะครับผม อันนี้กินอันแล้วเนี่ย โอ้โหยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับผม น่าจะยี่สิบพอดีนะ น่าจะยี่สิบพอดีนะครับผม อ่ะ โอ้โห แล้วก็ยิงกันเล่นอย่างนี้ยี่สิบนัดนะครับมันหยดไปเลยนะมันหยดแน่นอนนะครับผมอ่ะยี่สิบนะ ยี่สิบพอดีจริงๆน่าจะได้ยี่สิบเอ็ดนะเออยี่สิบพอดียี่สิบพอดีเพราะว่ามันมันสุดเฟืองพอดีนะยี่สิบนะครับผมดูโอ้โหเป็นไงใส่เข้าไปยี่สิบนัดนะครับผมยี่สิบนัดใส่นี่ เอ่อ ตรงปะเนี่ย โอ้โห เป็นไงอันนี้คือ expendable เลยครับผม expendable เลยสุดยอดนะครับสุดยอดนะก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องนิดนึงแอบหนักนะครับตัวนี้หนักมากนะเพราะว่าจริงๆโลหะเยอะนะครับสีเทานี่โลหะหมดเลยแล้วก็ ข้างในเนี่ยน่าจะโลหะอีกบ้างนะครับแล้วก็เครื่องในเต็มไปหมดเลยนะครับผมโอเคนะเราใส่แม็กแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ยี่สิบนัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองโหลดกระสุนสักนิดนึงแล้วเราลองยิงกันดูนะครับเอาสักห้านัดแล้วกันเอาสักห้านัดโอ้โหการฟีดสวยมากดูดิ ดูเป็นไงโอ้โหการฟีดนุ่มมือมากครับผมใครอาจจะดูไม่ออกนะแต่ว่าสัมผัสดีมากนะเดี๋ยวเอากระสุนโฟมนะเดี๋ยวผมแกะกระสุนไอ้เดี๋ยวผมเอากระสุนอันเก่ามาก่อนนะครับจะได้ไม่ไม่ต้องแกะซองใหม่อ่ะโอเคครับใช้กระสุนตัวนี้นะมันเท่ากันแหละนะตัวนี้เท่ากันเออเท่ากันนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูนะครับผมใส่กระสุนเข้าไปอ่ะใส่ชืบ ชืบค่อนข้างแน่นเลยนะเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับ อ่าปลอกเขาทำมาแน่นเลยนะครับผมจริงๆปลอกแน่นอย่างเงี้ยก็มีข้อดีนะครับแล้วก็ข้อเสียนิดนึงนะครับข้อดีคือมันอัดลมแน่นๆมากนะครับลมไม่เสียนะครับผมก็คือความแรงเนี่ยน่าจะเยอะนะความแรงน่าจะเยอะข้อเสียคือ <laughs> พอมันฝืดใช่ป่ะมันก็มีแรงเสียดทานช่วยนิดนึงมันก็เลยทำให้ความแรงก็ตกลงไปหน่อยเนี่ย <laughs> ก็กลายเป็นว่าไม่รู้จะดีขึ้นหรือหรือไม่ดีนะครับผมแต่ดีดีหนึ่งอย่างเลยคือกระสุนไม่หลุดจากปลอกนะครับผมอันนี้ดีแน่นอนนะ อ่ะห้านัดนะครับลองดูนะลองดู อ่ะโอเคครับ เอ เอ สิบสอง นะครับโหลดโหลดลูก <laughs> magazine ใหญ่ <laughs> ถือไม่ค่อยถนัด magazine นะครับอ่าโหลดห้าลูกนะครับแต่ว่าใส่ไปเต็มแล้วแต่มีกระสุนแค่ห้าลูกเองนะครับผมอ่ะลองดูนะครับใส่เข้าไปแล้วเปิดฝาก่อนนะให้มันล็อกงี้นะครับผมเปิดอ่า semi นะครับผมเป็น semi ก่อน semi ก่อนนะครับลองยิงดูนะครับผมเล็งไม่เป็นฮะ เออไม่รู้เล็งไงนะลองยิงยิงไปเลยนะกันนะครับผม อ่ะ โอเค โอเค โอ้โห นะครับผม คือ คือแม่นนะแม่นนะแล้วก็แรงด้วยนะครับรู้สึกแรงนะเดี๋ยวลอง auto ดูนะครับขัดปลอกทิ้งไปเลยนะครับผม เละเทะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็ พอเป็นกระใสนะครับยี่สิบนัดกระจุยกระจายนะครับเต็มพื้นไปหมดแล้วนะข้างหน้านะครับเต็มพื้นเลยนะครับผมก็ เอ สิบสอง นะครับถือว่ายิงมันมากนะครับคือข้างข้างในเนี่ยกลไกค่อนข้างดีนะดีมากจริงๆนะครับแล้วก็เอ่อรู้สึกว่ามัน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 ไม่ใช่เกรดของเล่นเด็กอะบางทีปืนโฟมเกรดของเล่นเด็กที่มัน auto ใช่ป่ะบางทีมันจะก้องแก๊งกว่านี้นะครับผมอันเนี้ยรู้สึกข้างในดีดีกว่านะครับลูกสูบดีกว่าแล้วก็ระบบเฟืองดีกว่านะครับผมแล้วก็โหแม็กเนี่ยบิวมาดีมากเลยนะคือจริงๆอะตัวเนี้ย อ่าก็แอบมีราคานิดนึงแต่ว่า ให้ผมคิดนะให้คือเอาความคิดผมนะผมว่าคุ้มมากนะครับคุ้มมากจริงๆนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยผมรับมาจาก Shopee ร้านจีนนะครับซึ่งใน Shopee ร้านจีนเนี่ยเขาจะดึกเขาจะขึ้นราคาไปนิดนึงเพื่อเอากำไรใช่ไหมเพราะว่าจริงๆ Shopee ก็หักด้วยแล้วเขาก็เอากำไรเขาด้วยจริงๆถ้าเป็นราคาที่แบบนำเข้ามาได้จริงๆอ่ะผมว่า ถูกกว่านี้นะครับถูกกว่านี้แน่นอนนะครับจริงๆใครใครสนใจให้ MikeyToys เขารับเข้ามาเนี่ยพิมพ์เม้นเม้นบอกไว้หน่อยนะครับผมเม้นบอกกันไว้หน่อยนะกดดัน MikeyToys หน่อยช่วยผมกดดันหน่อยให้เขาเอาเข้ามานะครับผมจะได้เอามาเล่นกันตัวนี้สวยมากนะครับแล้วก็เล่นดีด้วยนะไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะเล่นดีจริงๆด้วยนะครับผมอ่าลองดูลองดูนะกดดัน MikeyToys หน่อยนะนะ <laughs> ช่วยช่วยช่วยกันกดดัน MikeyToys หน่อยนะครับผมโอเคมานะครับผมอ่ะสำหรับ เอ สิบสอง ตัวนี้นะครับก็จบไปแล้วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอไปลองเล่นอะไรเพิ่มอีกหน่อยนึงเผื่อมีฟังก์ชันลูกเล่นอื่นๆนะเห็นมีสลิงเนี่ยโยกเยกโยกเยกนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเล่นอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวมารีวิวตัวเต็มให้ดูกันอีกทีนะครับผมอ่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ เอ เอ สิบสอง Unbox ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับผมกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะสำหรับคลิปรีวิวตัวเต็มนะครับเราจะลงกันที่วันศุกร์นะครับแล้วก็เป็น premiere ด้วยนะครับฉะนั้นใครสนใจนะครับก็เข้ามาแชทกันได้นะครับใน premiere มี live chat นะครับเรามาโต้ตอบสอบถามพูดคุยกันนะคุยเล่นกันก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากคุยกับผมนะครับคุยเล่นๆนอกเหนือจากเวลาลงคลิปนะครับก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับของช่อง YouTube นะครับเราก็จะได้เข้า Discord นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันใน Discord เลยนะผมก็ออน Discord บ่อยอยู่นะครับผมก็น่าจะได้คุยกันแทบตลอดนะครับผมอ่าโอเคคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นรีวิวตัวไหนต่อนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย